อยุธยาเมืองต้นตำรับอาหารไทย สืบสานอัตลักษณ์เส้นไทยแท้ ถ่ายทอดเสน่ห์ปลายจวักดั้งเดิม สู่ความอร่อยพร้อมทาน ผัดไทยพร้อมปรุง หอมเข้มข้นจากน้ำมะขามแท้ ปรุงง่ายได้รสต้นตำรับแท้ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเส้นมะพร้าว สูตรโบราณเข้มข้นถึงเครื่อง ปรุงง่ายได้รสเหมือนกินที่ร้าน สุกี้เส้นมะพร้าว เส้นมะพร้าวเนื้อนุ่ม คัดสรรพิเศษ น้ำซุปสูตรเฉพาะหอมเข้มข้น อร่อยได้ง่ายในทุกมื้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูป เส้นนุ่มพร้อมน้ำซุปหอมกลมกล่อม ช่วยให้มื้ออาหารสะดวกและอร่อยทุกวัน เพราะชฎาไทยไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือความตั้งใจของคนอยุธยา สั่งซื้อได้ที่ baacmatching.baac.or.th และทุกช่องทางออนไลน์
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟู ล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย